สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่สี่เมษายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ เรามองตลาดหุ้นวันนี้นะครับยังอยู่ในภาวะของการ sideway นะครับ เอ่อโดยตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังขาดปัจจัยใหม่ๆนะครับผนวกกับปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็ลดลงต่อเนื่องนะครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายแค่เพียง สามสิบเอ็ดพันล้านบาทนะซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาที่ สี่สิบแปดพันล้านบาทนะฮะก็เนื่องจาก เข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์นะฮะก็ยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ยอยู่ในกรอบที่จำกัดนะครับทางฝ่ายก็คาดตลาดจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังผ่านพ้นช่วงวันหยุดยาวนะครับพร้อมกับการลุ้นประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะฮะที่จะเป็นแรงผลักดันการเคลื่อนไหวของดัชนีต่อไปนะครับ เรามองวันนี้นะฮะแนวต้านก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะฮะมองว่าจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยน่าจะได้รับเซนติเมนต์ทางบวกนะครับจากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับในวัน พฤหัสบดีที่หกเมษายนนี้นะครับซึ่งในลำดับต่อไปเนี่ยก็จะทำให้การเลือกตั้งมีขอบเขตระยะเวลาที่แน่นอนมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับทางฝ่ายเชื่อการปรับขึ้นต่อจากนี้เริ่มเข้าโซนที่จำกัดมากขึ้นนะครับจาก valuation ที่ไม่ได้ถูกมากนักนะฮะแถว forward พี อี ที่เกิน สิบห้า เท่านะครับในขณะที่ในวันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ของตัว เอส ซี ซี หรือตัวปูนใหญ่นะครับที่จะเป็นตัวกดดันดัชนีในระยะสั้นในภาวะที่ขาดปัจจัยบวกนะครับทำให้มอง น่าจะยังคงซื้อขายในกรอบแถว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็แนะนำเก็งกำไรแบบขึ้นขายลงซื้อนะครับสำหรับหุ้นที่เก็งกำไรระยะสั้นนะครับเราก็ให้ถือ short แอล พี เอ็น นะครับแล้วก็ long ตัว คอมเซเว่น ต่อนะครับหุ้น Upside Momentum นะครับก็ให้ถือตัว อาร์ เอส นะครับหุ้นรับหน้าร้อนนะครับก็ให้ถือต่อตัว Macro ตัว Beauty นะครับแล้วก็ให้เข้าซื้อตัว เซเป้เพิ่มนะครับที่ ยี่สิบห้าจุดห้า บาทนะครับโดยเรามองราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมามากเกินไปนะฮะแล้วก็ตั้งจุด stop loss หากราคาต่ำกว่า ยี่สิบห้า บาทนะครับ สำหรับหุ้นนะครับ ที่คาดว่าจะติด cash balance นะครับ ยังไม่มีหุ้นตัวไหนที่ครบเกณฑ์ cash balance เลยนะครับ ส่วนที่มีโอกาสจะติดนะครับก็คือตัว เอ แซป ซึ่งเป็นหุ้นที่เข้าใหม่นะครับส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับก็คือในวันที่สี่เมษายนนะครับสหรัฐเนี่ย จะประกาศตัวเลขยอดสั่งซื้อ โรงงานนะครับวันที่ห้านะครับก็สหรัฐก็ยังประกาศนะครับรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับในครั้งก่อนหน้านะครับวันที่หกเมษายนนะครับสหรัฐจะประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับสหรัฐเนี่ยจะประกาศอัตราการ ว่างงานแล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ ก็จบในเอ่อก็ท่านใดมีข้อสงสัยไหมครับ ก็จบนะครับในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่สี่เมษายนนี้นะครับขอบคุณครับ